สวัสดีตอนเย็นๆครับ เดี๋ยวจะพามาหัดเนี่ยหว่านแห นาบาน ก็เปิดน้ำครับ ก็ จากการที่ว่าเคยหาปลามาผมกาบาดยังไงต้องปลาขึ้นครับแล้วคราวนี้มันจะมีตะซอก มีซอกในข้างระหว่างบานเดี๋ยวเราจะไปหว่านแหตรงนั้นแหละครับ มาคอยลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะเป็นไงครับผมไป ไปพี่น้อง ลุย ครับพี่น้องหมานครับ บานนา น้ำไหลครับพี่น้อง ป่ามันคืนครับพี่น้องกระสอบน้ำไหลนู่น ว่ะ น้ำไหลแรงเลย ตาบาน ไปพี่น้องเดี๋ยวสลัดเดี๋ยวจะได้บานนี้สักชาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันดีครับ ปลาขาว พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นครับ ครับพี่น้อง ก็พอได้ลุ้นแล้วครับ เนี่ย พอได้ครับเข้าคำแล้วครับพี่น้องครับผม ไป ฝนก็เชิงจียักมาแล้วครับ เชิงดำมืดมาแล้ว ครับผมต่อจากกี่ตกปีตกมากระทำถามาคืออยู่ ทางนี้ เชิงมีเมฆฝนแต่ว่าทางนี้แดดออกครับพี่น้อง จะยังไง <laughs> ไปจีได้กลับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง ยังไงเดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาคอยมาหวานไหมครับพี่น้องนี่ครับ บ้านก็เปิดน้ำมันจะมีกระสอบมันจะมีศอกหวานอยู่ฝั่งนู้น อันหนึงแล้วก็ทางนี้ครับผมแต่มันหวานได้แต่ทางมันหวานได้แต่ทางนี้ครับทางนู้นมันหวานไม่ได้มันก็ปูนครับผม น้ำไหลแรงเลยครับ บานเปิดน้ำ ครับผม ไปพี่น้อง ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ครับผมกลับบ้านครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปกลับบ้านเก็บของ เก็บแห่ ไป ที่กลับบ้านครับพอดี เขาปิดท่อน้ำครับผมปิดท่อน้ำแล้ว เดี๋ยวจะได้มามูทองพี่น้องซึ่งเหลือจะได้ปลาเพิ่มครับได้ยินเสียง ครับผมไปลุ้นกันครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวจะพามุดท่อครับพี่น้อง เดี๋ยว มุดกันไปเลย มาลุ้นกันครับพี่น้อง มีปลาพอนี่ไหม โอ้ย แหกเกาะ น้ำเชิงไหลครับพี่น้อง โอ้โห มีสองตัวครับ ไปพี่น้อง กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านดีกว่าครับ ไม่ได้รุ่น ไป กลับบ้านครับ